สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้มาชมสมเด็จพิมพ์ใหญ่กันนะครับ องค์นี้ สภาพสมบูรณ์ครับ องค์นี้สภาพสมบูรณ์เลยนะครับ สภาพสมบูรณ์เลยนะครับ เนี่ยอย่างนี้ดูสวยๆงามๆนะครับ เดี๋ยวผมจะลงกล้องส่องพระให้ชม นะครับ วันนี้จัดสักสามคลิปยาว stream นะครับ ประมาณสามนาทีขึ้นไปนะครับ ก็ต้องหามุมกล้องให้ได้นะครับ บางทีภาพภาพมันก็จะเบลอนะครับ อ่า อย่างนี้เลยนะครับ นี่คือสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ ตรงนี้เนื้อจัดๆจริงๆนะครับ มวลสารเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ ของผมนี่อยู่เบญจภาคีอย่างเดียวนะครับ เบญจภาคีอย่างเดียวเลยนะครับ โอ้โห ดูเนื้อดิ นะครับ จริงๆคนที่โทรศัพท์แต่ละรุ่นเนี่ย มันไม่เหมือนกันนะครับ เราต้องปรับสีให้เป็นธรรมชาตินะครับ ในการดูพระเร่งไฟหน้าจอให้เต็มนะครับ ก็จะเห็นคนที่เล่นพระนะครับ ก็จะเห็นความชัดเจนขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะลงกล้องส่องพระให้ชมนะครับ มา ต้องเอาภาพพระลงหน่อยนึงนะครับ อย่างนี้นะครับ เราจะได้เห็นความสวยงามเนื้อพระนะครับ โอ้โห ดูคนที่เล่นดูเกศสะบัดตรงนี้สวยงามมากจริงๆนะครับ เกศ โอ้โห ดูดีร่องแขนเห็นไหม ร่องแขนนี่สวยงามจริงๆนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ พิมพ์ใหญ่สวยจริงๆสวยในสายตาผม ผมดูดีในสายตาผม ผมเปิดในราคาผมนะครับ ใครดูชอบ ใครดูสนใจนะครับ ก็ทักทายมาหลังไมค์นะครับ ใครดูไม่ชอบก็กดไลค์กด หัวใจให้ก็พอนะครับ อ่า นี่อย่างนี้เลยความเป็นธรรมชาติพระ โอ้โห องค์นี้สวยจริงๆนะครับ คือลงกล้องแล้วเห็นนะ มันเห็นถึงความ โอ้โห ดูดิ เนื้อหานะครับ อ่ะ มา มาดูด้านหลังกันนะครับ ดูใครอยากชมองค์จริงก็เรียนเชิญได้นะครับ ดูดิ โอ้โห สมเด็จนี่มัน ปี๊ดๆเลยนะครับ คือลงกล้องส่องพระเนี่ยมันเห็นทุกอย่างนะครับ เห็นทุกอย่างนะครับ เห็นไหม อย่างนี้นี่ โอ้โห แท้ในสายตาเรานะครับ ขายในราคาเรานะครับ ไม่ได้ขายแพงเวอร์นะครับ ก็อยากได้แพงๆแต่ไม่มีใครซื้อนะครับ นี่เลยนะครับ ผมให้ดู โอ้โห นี่เนื้อจัดจริงๆนะครับ นี่ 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 เห็นไหม นี่ อย่างนี้ โอ้โห เนื้อแบบนี้นะครับ โอ้โห เอามา ใครที่เล่นสมเด็จเนี่ยมีชีตนะครับ ตรงนี้บอกให้เลยนะครับ นี่ ดูด้านข้างนะครับ โอ้โห องค์นี้ได้แจ่มจริงๆนะครับ บรรยากาศดีด้วยวันนี้นะครับ ไม่มีเสียง แทรกแซงเลยวันนี้นะครับ อ่ะ มา นี่ นี่คือพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับ สมเด็จนะครับ โอ้โห ผมชอบมากอย่างนี้อย่างนี้นะครับ พอลงกล้องแล้วนี้สุดยอดจริงๆนะครับ สุดยอดจริงๆ อ่ อ่านี่เลยนะครับให้ดูให้ชมนะครับขอบข้างคราบแป้งดูคราบแป้งนะครับ มีเม็ดส้มเม็ดแดงเม็ดส้มเล็กๆแบบนี้นะครับนี่เม็ดส้มๆนี่มีนะครับทั่วองค์เลย นะครับ โอ้โหดูคราบแป้งนี่สวยงามมากครับโคตรนี่คราบแป้งสวยงามมากๆจริงๆตรงนี้นะครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โหตาปับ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 เลย อ่ะมา โอ้โหสองเพลินนะครับสองเพลินนะมาได้เวลาแล้วนะครับคลิปนี้ยาวไปนิดนึงนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับผม